เดี๋ยวพูดคุยกันตามปกติเลยครับ พูดพูดคุยกันตามปกติ มองกล้องหน่อย
นี่เด็กปวสมาจากศรีสะเกษ ผมจะทำอะไรบนรถตาโบราณ
ขอบคุณนะครับ เป็นคนซื่อสัตย์ดีมากๆเลยครับครับผมขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้ไปลอกเลขของประกันนะครับ จะไปลอกเลขของรถเบนซ์คุณ
ครับ
มนตรีแล้วทีนี้พอกดดูครับ ตรงเลื่อนเบาะ
ครับ
ตรงกำลังจะลอกเลขคัสซีปรากฏเจอเงินอยู่ห้าปึกครับพี่ประมาณห้าหมื่นบาทนะครับ
อืม
คือมองจากตาจากนั้นก็คือก็จะส่งให้หัวหน้าช่างก็คือพี่พรชัยให้มาดูครับ
ครับ ครับ
แล้วค่อยแจ้งเฮียครับ
อ๋อ ครับ
แล้วค่อยโทรหาพี่มนตรีให้มารับเงินครับ
ครับอืมเงินอันนี้คือพี่อะไรยังไงนะครับ
คือเงินห้าหมื่นบาทหรือสามหมื่นห้าหมื่นหรือประมาณเนี้ยผมชอบเก็บไว้ในรถเผื่อไว้ฉุกเฉิน
ครับ
เอ่อมันจะเก็บไว้ที่ไว้แว่นที่เก็บแว่นตาหรือไว้ใต้ใต้คนนั่ง
ครับ
แต่เงินยอดนี้ผมลืมไปแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าไว้ไว้ตอนไหน
อืม ครับ
แต่น้องก็ซื่อสัตย์มากที่ว่าเอามาคืนผม
ครับ
ผมเลย แสดงความสินน้ำใจ ให้เขาแบ่งให้เขาไปหมื่นหนึ่ง
ครับ
ก็คือเป็นคือความดีเพื่อให้เขาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้ครับผม
ครับ ครับ
ครับผมผอ.เทิดพงศ์สุขมรศักดิ์มีความยินดีมากและผมได้รับนักศึกษาฝึกงานและก็เด็กฝึกงานจากวิทยาลัยต่างๆมาฝึกงานที่นี่และก็ขอชื่นชมในการนำคุณงามความดีของเขานะฮะที่เก็บเงินได้เงินสดได้ ห้าหมื่น บาทโดยเฉพาะยุคโควิดแบบนี้เงินจำนวนนี้เป็นเงินมากนะครับแต่
ครับ
เด็กคนนี้ เอามาคืนเจ้าของแล้วมามาบอกกับผมผมได้ติดต่อเจ้าของมารับ เงินจำนวนดังกล่าวคืนก็อยากจะให้ ทุกคนนะฮะนักศึกษามาฝึกงานหรือ เยาวชนต่างๆที่มาฝึกงานโครงการนี้ร่วมกับผม ให้ ยึดถึงยึดถือข้อนี้ไว้ว่าจงมีคุณธรรม นะฮะแล้วก็ ช่วย สังคมแล้วก็มีความซื่อสัตย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ